เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเพื่อหิ้วอีรอบนี้เพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับพี่น้องโอ้ เพื่อห่ออีรอบนี้เพื่อหิ้วอีรอบนี้ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปโอ้ สุดยอดค่ะ ให้เอาให้เอา โอ้ยแม่เอ้ยสวัสดีค่ะเจ้าคือลำงามนะแม่ เอาให้เอา ชุดนี้ใครไม่ได้ชมเสียใจนะคะ ท่านี้เราเรียกว่าท่านกกระบาบินเรียบหาด ให้เอาให้
โอ้ย โอ้ย เบาได้ โอ้ยยาเอ้ยจันมามามาแล้วสาวผู้ใดมาแล้วมาเอาแนวมันไม่ มาเอาไหนจะบันบานเด้อ โอ้ยยาเอ้ยมาเอาเด้อที่ข้านเมื่อไว้ตะวันแก้วตะวันแก้วตา โอ้ยยาเอ้ยกันมาบ้านนางบ้านเจ้ายายานมันมีถึกเด้อ โอ้ยยาเอ้ยกันมาเบิ่งห่างเมืองเจ้ายายานมันมีไกลตั้งแต่ลมพัดไป แต่ยังเอิ้นก็สู้เดียวแต่ยังเอิ้นก็สู้ เดียวละนะ โอ้ยยาเอ้ยสาวเรียนรู้นี่นะยังจะกอดอ้อยต้อยแต่งออ้อยกลางกอดเด้อ โอ้ยป้าผู้ใด เอ้ยอันว่าตากกับมีหอนน้อยน้อยก็มีซ้อน อันว่าโผที่ซ้อนผู้ไรน้องหอดก็มีหอดบ่มีเด ละนาง โอ้ยเอ้ยได้จะพาเรียกงานมาเติมอยู่ยิ้มทางเอ้ย โอ้ยบ้าผู้ใดเอ้ยบ้าปลาขอนยอดขาวบ้าปลาขาวยอดโตยังสิได้ละเบิ่งจริงได้เบิ่งจริงเด้ ละนาง โอ้ย โอ้ยเด้บ้าผู้ไทยเอ้ย โอ้ยเนี่ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยกันแบบตาผู้ไทยนี้จิตตกเออบุญเกี่ยวเกี่ยวบุญบัดตาไม้เด้ไอ โอ้ยเนี่ยเอ้ยจิตตกเออไว้เกี่ยวเออไว้จิตมาเก่าเด้ไอ โอ้ยจิตเจ้าสู้เก่านอห้องแล้ววัดนี้มาเด้ ละนา โอ้ยเอ้ยขันจะมาหอดตาคิดเห็นที่นางแน่เด้น้อง โอ้ยย่าเอ้ยขันจะมาตั้งนี้ให้เจ้าเถิดไปเห็นยกไปตำตาย้อนย้อนเนี่ยเด้อ โอ้ยตาหวานมาเมืองน้องสองตู้ตู้แล้วจังแต่งดองเด้ ละนา โอ้ยน้อ โอ้ยเด้บ้าผู้ไทยเอ้ย โอ้ยย่าเอ้ยไปมาเล่นัว ยังตู้แผนเขามาเบิ่งเด้นอ โอ้ยย่าเอ้ยเป็นต้นหมากตั้งตอนร้อนเป็นต้นนอกตั้งใจไล่ถ้าพันหมอถ้าเป็นหูตั้งจูปูมันสิหายได้จังใด มันสิหายได้จัง ใด ละนา
พี่น้องป้องปายคะ เห็นเป็นไปได้กับโป๊กมือเป็นจังหวะก็ลูกหลานแล้วพร้อมไหมกว่าค่ะทัดโซโล่เพื่อนตั้งโต๊ะอยู่เดียวเออเออเพื่อนโมนเนาะค่ะเนาะให้เอาให้เอา ต่อไปเป็นการรำเดี่ยวเลือกคู่ ออกมาด้วยท่าเสือออกจากถ้ำ ขย้ำหาเหยื่อ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา สุภาพบุรุษ ก็จะแสดงท่ารำมวยโบราณแสดงความแข็งแรงแข็งแกร่ง เพื่อที่จะดึงดูดสาวผู้ไทยให้มาหลงรักตัวเอง เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา บางคนก็จะแสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ด้านโน้นจับปลาขอหลงโอ้ยเป็นผักพะโลงปลาพะโลงปลาพะโลงตัวบักใหญ่เอาไปฝากผู้สาว เออทางนี้ เพิ่นไปทางเลยเนาะอะไรเนาะ โอ้เพิ่นไปยามผู้สาวอะไรนะ ให้เอาให้เอา หาเต้าลกหนองเพิ่นว่าเนี่ยนะ หลังจากแสดงความแข็งแรงแข็งแกร่งเสร็จ ฝ่ายสุภาพบุรุษก็จะต่อด้วยท่าไก่เรียบเล้าเลือกสาวผู้ไทยเรณูนครเลาะเลียบไปเรื่อยๆจนฮอดผู้เล่เพื่อมาว่างามที่สุด อ่า ลงสอดลักปักอกสาวผู้ไทย แล้วก็หันมาเป็นครู อันนี้ จะต้องลงด้วยท่าจระเข้ฟาดหางนะคะแม่ยิ่งจะแล้วมารำด้วยท่านสุภาพบุรุษนะคะพี่สมหมายหรือว่าพี่น้องมาจากทางมุกดาหารอยากทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่ง คุณพลอย ไปเมื่อเฮิดเยี่ยมขาเข้าไปข้างหลังยกขึ้นได้แสดงว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง เข็ดเมื่อเฮิดละเยี่ยมไม่ได้มีอีกมีอีกแสดงว่าเมื่อสมรรถภาพของคุณพลอยเออไปลองเบิ้งภูมิปัญญา นี่ค่ะมาเสร็จสาวผู้ไทยเรณูนครก็จะทดสอบว่าแข็งแรงจริงหรือไม่ด้วยท่ารำมวย ฝ่ายหญิงสามารถเปลี่ยนเท้าได้ถึงสามครั้งในขณะที่ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวตลอดไม่ให้ล้มนะคะ เฮ้ยเอาเฮ้ย หนุ่มผู้ไทยเรณูนครเองเป็นหนุ่มรักเดียวใจเดียว คือท่านสวนี่ท่านสวกันหนุ่มผู้ไทยคือกันได้รักเดียวใจเดียว ห้าม โลเดียวหลายครั้งเลยค่ะท่าน อ่าหลังจากนั้นก็จะเป็นท่าบูชายัน ฝ่ายหญิงรุกฝ่ายชายก็ต้องถอย ไม่เช่นนั้นก็จะชนกัน สังเกตดูท่ารำจะใกล้ชิดสนิทสนมแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ถูกเนื้อต้องตัวกันนะคะเนื่องจากว่าชาวผู้ไทยเรณูนครนั้นยังถือผีกันอยู่ ถูกมือเสียมือ ถูกที่อื่นมีหูจักบอซิเลอร์เสียเป็นแสนธนาคารโอ้ยแห้งกับนอกจากมงเลย ให้เอา นักเรียนที่รำเป็นนักเรียนระดับชั้นม สี่ นะคะของโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา อานักเรียนช่วยกันทำมาหากินตบเป็นจังหวะไปด้วยลูกใครปรบมือเป็นจังหวะขอได้เกรดสี่ทุกวิชาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอา หลังจากนั้นนะคะก็จะต่อด้วยท่าถวายพญาแถน เรณูนครเป็นอีกหนึ่งอำเภอ ที่ไม่มีภัยแล้งเลยนะคะเนื่องจากว่าเรายังนับถือพญาแถนฝนตกต้องตามฤดูกาลวันนี้ปกติพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนจะตกนะคะแต่ว่าเราเอาสาวผู้ไทยไปปักตะไคร้ไว้แล้วเรียบร้อย มีได้ยากโต๊ะคณะสวค่ะ เอาทั้งครูเอาทั้งนักเรียนนะคะคุณครูที่ยังไม่แต่งงานของเรามีเยอะเราทั้งครูทั้งนักเรียนเลยนะคะ รับรองค่ะไม่ตกแน่นอนวันนี้ให้เอาให้เอา หลังจากนั้นนะคะหนุ่มผู้ไทยเรณูนครก็จะแสดง หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนก็จะมาตั้งแถว นักเรียนลูกขยับลงด้านหลังสองเก้า ขยับลงมาหลังสองเก้าถ่ายรูปออกมาแล้วมันไม่สวยชิดเกินไป ขยับลงมาอีกลูกขยับลงมาอีกสองเก้า อ่า ขยับลงมาอีกลูกอ่าโอเค ขยับลงมาอีกนิดนึง ถอยหลังถอยหลังลงมาอีกสองเก้าอีกสองเก้าลูกอีกสองเก้าหลังจากเสร็จสิ้นอ่าก็จะร่วมขบวนแห่ผู้ไทยไปไหว้พระธาตุที่พระธาตุเรณูร่วมงานวันผู้ไทยโลกของท่านสวดรวิทยาอินาลา ที่วัดพระธาตุเรณู ท่าสุดท้ายท่าลมพัดพร้าว ลมพัดใบมะพร้าวโอนเอ็นไปมา ผู้เฒ่าผู้แก่เมื่อกี้เป็นท่ารำที่สวยสดงดงามอีกท่าหนึ่ง อ่าอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปนะคะนั่งแบบนี้